สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ
เข้า
ขออนุญาตบุคคลในภาพทุกท่านบันทึกภาพและเผยแพร่ภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จัก อันนี้ก็ไม่รู้จัก
คำใสกกอกค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้จัก อันนี้ก็ไม่รู้จัก
กอกจ้า
อันนี้ก็ไม่รู้จัก
ย่าหนิงกกอกค่ะ
โอเคครับอ่าเตรียมตัวเด้อแสงพร้อม กล้องพร้อม
โอ้ช่างใหญ่มามืออาชีพเลยนะ
Action action อัปปะละเขาจับจังไดมือนะแล้วยืนในจับแบบ
นะคะ
ดูดู
จับ
ดูป้าคำใสนะครับมือครับมือดูผ้าคำใสหน่อยจะสวยเลยพอดีน่ะ ป้าละ
มาเลยถ่ายเลย
ขยับอีกนิดนึงแม่จ๋าคนสุดท้ายเนี่ยเข้ามาที่อีกนิดนึง อ่าเดี๋ยวหนูข้างหน้านี่ดูระดับมือให้มันเท่ากันอ่าสวย นะครับ นะครับนะครับนะครับ อ่าเหลือแต่ยิ้มอย่างเดียวแล้วไปเด้อ
นางแบบ
แข็งแข็งเลยนางแบบกะ
เดี๋ยวไม่เห็นหัวนะครับ ยิ้ม ยิ้มค้างไว้ยิ้มค้างไว้
ฉี่มากว่า
เดี๋ยวอีกรอบนึงอีกรอบนึงหนึ่งสองสามสองสาม เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่งชี้ชี้มาที่ผม
นั่นแม่ผู้ใหญ่มาพอดี
ชี้มาที่ผมชี้มาที่ผม
มีคนเดียว
เอาซี่ไปซี่ไปซี่ไปซี่ซี่ซี่ข้างล่างกับซี่กับทึ่ง
แม่
อ่าเรียบร้อย
โอเค
เดี๋ยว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  สองมาสองร้อยเด้อ คนอยากได้สองร้อยใครไม่อยากเอาก็ฟรี
หนีกลับบ้านเลยพอบอกสองร้อย
ใครอยากได้ฟรีก็ฟรีใครอยากได้สองร้อย
อยากได้ฟรี
อยากได้ฟรีอยากไม่แต่งให้ แต่ถ้าอยากสองร้อยเดี๋ยวคือสวยเลย รถรถมารถมา
ครับเข้าเข้าริมฝายเร็ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ